สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามืดนะคะ วันนี้มาเข้าสวนตัดคะน้ากันค่ะ คะน้าปลอดสารนะคะ เบียร์เพื่อนๆฟังเสียงนะคะ สดกรอบมากๆเลยค่ะ ปลูกด้วยดินหมักที่หมักจากเศษใบไม้ เศษอาหารในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ใส่ขี้ไก่ลงไปด้วย แล้วก็เวลารดก็จะรดด้วยน้ำหมักค่ะ น้ำหมักจากเศษอาหาร เศษผัก เศษปูกุ้งหอยปูปลานะคะ ใช้ดีมากๆ เสียงกรอบมากเลยค่ะ ปลูกเอาไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็เดินเข้าสวนได้ เก็บทานได้ เก็บพอทานค่ะ ถ้าว่าเยอะจนเกินไปทานไม่หมดก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะ หรือไม่ก็ แบ่งขายให้เพื่อนเพื่อนบ้านพอได้ค่าน้ำค่าเมล็ดก็ยังดีค่ะ อันนี้คะน้าสวยมากๆ กรอบมากเลย เพื่อนๆมาเก็บทานกันได้นะคะ ที่ทำการตัดที่ว่าบีไม่ถอนนี้ที่ได้ทำการตัดก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้เขาแตกแตกแขนงค่ะ สามารถเก็บแขนงทานได้เรื่อยๆอีกนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกแขนงเป็นหนึ่งต้นเป็นสองต้นสามต้นได้อีกเยอะเลย คะน้าปลูกครั้งเดียวก็คือคุ้มมากๆ ต้นอวบมากเลยต้นนี้ วันนี้ก็มาเข้าสวนตัดผักแต่เช้ามืดเลยนะคะ เพราะเพื่อเพื่อที่จะได้ทำกับข้าวให้น้องบีมไปโรงเรียนด้วย นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะคะน้าเดี๋ยวก็จะผัดคะน้าน้ำมันหอยนะคะ อันนี้คือกวางตุ้งค่ะ ต้นเดียวกินอิ่มเลย ผักกาดขาว ต้นนี้ก็จะเป็นต้นถั่วค่ะ ต้นถั่วที่พี่ต้อมส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ซึ่งตอนนี้บีก็ได้เก็บเก็บผลผลิตแล้วนะคะ พี่ต้อม บีต้องขอบคุณพี่ต้อมพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกนะคะ ตอนที่คุณแม่ป่วย พี่ต้อมก็ได้ส่งอาอาหารเสริมอาหารบำรุงมาให้คุณแม่ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยค่ะ พี่ต้อมน่ารักมากๆ อันนี้เป็นถั่วค่ะ ถั่วที่พี่ได้ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บเอาไว้หนึ่งชุดนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นเมล็ดพันธุ์ชุดต่อไปได้ค่ะ บีลองกินเก็บทานเมื่อกี้นะคะ กรอบมากๆ ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บมามะเขือด้วย มะเขือไข่เต่าสีขาวของพี่ยานะคะ ช่องพี่ยา ช่องพี่ยาค่ะ ได้ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ อันนี้กรอบมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกัน ช่วงที่คุณแม่ป่วยไม่ค่อยได้เข้าสวนค่ะ ต้นก็เลยโทรมๆไปนิดนึง อันนี้เป็นคะน้า สวยค่ะ สวยแทบไม่อยากจะตัดเลยนะคะ อยากจะโชว์เอาไว้นานๆ อ่ามะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศต้นนี้เขาเกิดขึ้นเองนะคะ แล้วก็กำลังทยอยติดลูกค่ะ มะเขือเทศ อันนี้เป็นต้นมะเดื่อค่ะ ที่ช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ส่งต้นพันธุ์มาให้กิ่งพันธุ์มาให้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เก็บผลสุกทานค่ะ นี่ค่ะหนึ่งลูกนะคะ ช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ค่ะ ส่งมาให้ ปลูกเอาไว้ในเข่งค่ะ ต้น มะเดื่อ ปลูกเอาไว้ในเข่งก็ได้ทานนะคะ แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบแดงของแม่น้อย แม่น้อยทำสวนค่ะ กำลังจะติดฝักเลยนะคะ